อันนี้เดี๋ยวพามาดู ตรงนี้มันจะเป็นโซนของไม้ผลนะครับ แล้วก็พืชผัก จะเห็นว่าเราแยกกันเป็นส่วนชัดเจนนะครับ ก็คือแหล่งน้ำเรามีสำรองไว้ทั้งด้านล่าง แล้วก็ด้านบนของพื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็สวนผลไม้ แต่ตรงนี้เมื่อก่อนอ่ะมันเป็น ฝรั่งกิมจูนะครับ แต่ว่าผมได้โละออกเพราะว่าต้นมันแก่แล้วนะครับ ว่าจะลงอินทผลัมแทน
ไปก็ได้พี่
ใช่ครับ
อันนี้พี่ภูก็คือทำเป็นร่องน้ำ
ใช่ครับ
เป็นร่องน้ำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้พี่เพราะว่า
จริงๆผมได้เห็นต้นแบบจาก YouTube นะครับ จากสวนอื่นที่เขาทำก็คือความพิเศษของคำว่าแหล่งน้ำหมายความว่าเราสามารถดูแลเรื่องของระบบน้ำได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องทำน้ำหยดหรือไม่ต้องอะไรเงี้ย แล้วถามว่าบางคนเขาก็บอกว่าเราเสียพื้นที่ไหมกับการที่จะมาขุดสระทำคลอง จริง ๆ ในคลองเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หนึ่งก็คืออาจจะตรงนี้คือบัวฉัตรบัวไหว้พระเราก็สามารถเก็บเป็นรายได้ได้เหมือนกันนะครับ
เลี้ยงปลาได้ด้วยไหมพี่ภู
ใช่เลี้ยงปลาก็เลี้ยงได้ครับ แต่ที่สำคัญก็คือการเก็บกักน้ำเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับพี่ภูเดินไปเลยก็ได้
ครับ
ทีนี้ในส่วนของพี่ภูเท่าที่เห็นเนี่ยคือ โอเคมีน้ำต้นไม้แล้วเวลารดน้ำก็คือพี่ภูไม่ต้องเอาก็คือใช้ตัวตักขึ้นมารดเลย
ครับผม ใช่ครับก็มีตัวตักในกรณีที่ต้นไม้ยังเล็กอยู่เราก็ใช้ตัวตักแต่ตรงนั้นก็ยังมีน้ำสปริงเกอร์อยู่ คือพูดว่าถ้าน้ำมีเพียงพอนะน้ำใต้ดิน ถ้าต้นไม้ใหญ่นี่คือมันจะสามารถดูดกินน้ำอย่างเพียงพอนะครับ
มันซึมอย่างนี้พี่มันซึมเข้าข้างใช่ไหมมันก็สามารถที่มันจะงามเขียว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับอันนี้คือต้นเงาะนะครับ
สวย เงาะมีปลูกเงาะด้วยบริเวณมีปลูกเงาะ
เงาะ
มีฝรั่งใช่ไหม
ครับมีฝรั่ง ก็มีขนุนมี มะม่วงมะพร้าวมีพวกเนี้ยมีแต่ว่า บางจุดก็ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็ เป็นต้นฝรั่งกิมจูแต่ว่าผมโละออกนะครับว่าจะปลูกลงใหม่
เห็นพี่ปลูกหญ้าแฝกด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่ครับ หญ้าแฝกมีข้อดีก็คือการดินพังทลายนะครับ
ดินพัง
ใช่ครับ
พี่ภูทำมากี่ปีแล้วพี่ตรงนี้ตรงบริเวณที่พี่ขุดบ่อ
ตรง บริเวณนี้จริง คือประมาณ10 กว่าปีแล้วครับแต่
ปี
แรกๆก็คือผมจะทำแต่เฉพาะส่วนตรงนั้นนะครับแต่ว่าจะทำมาเรื่อยๆเพราะว่า เราจะเน้นว่าทำเกษตรแบบค่อยเป็นค่อยไปคำว่าค่อยเป็นค่อยไปของผมหมายความว่าเราทำเพื่อศึกษาพื้นที่ด้วยแล้วก็เพื่อเก็บความรู้ของการลงมือทำในแต่ละเดือนใช่ครับ
เป็นการทดลองด้วย
การที่เราทำทีเดียวบางทีมีโอกาสพลาดเยอะแล้วมันต้องลงทุนเยอะแต่การที่เราทำเรื่อยๆ เหมือนเป็นการเรียนรู้ในตัวแล้วก็เข้าใจพื้นที่ของเราและบริหารจัดการได้ลงตัวการเปลี่ยนแปลงเราจะเปลี่ยนแปลงแบบเรื่อยๆ ถามว่ามันดียังไงผมตอบเลยว่าดีก็คือเราไม่ต้องใช้เงินเป็นก้อนที่เราจะมาทำสวน เราอาศัยว่าต้นไม้บางชนิดเราเพาะเองก็ได้เราเรียนรู้ว่าต้นไหนมันพอปลูกได้ในพื้นที่
ถ้าให้ผมเปรียบเทียบเหมือนหยอดกระปุกไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วพอได้ก็ได้เยอะเลย
ครับผม ใช่ครับมันมีความมั่นคงมากกว่ากับหลากหลายที่ผมเคยไปเห็นนะเขา มีเงินทุนก็จริงแต่ว่าเขามาลงทีเดียวโดยขาดประสบการณ์หรือขาดการลองผิดลองถูกขาดความชำนาญในพื้นที่ของแต่ใช่ครับ
ประสบการณ์
เพราะฉะนั้น คำว่ามั่นคงก็คือการทำไปเรื่อยๆแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆ รูปแบบเราก็จะจัดตาม ตามพื้นที่ของเรานะครับ
จุดเปลี่ยนของพี่ภูที่มาทำอย่างนี้คืออะไรพี่
จุดเปลี่ยนจริงๆก็คือ แต่ดั้งเดิมอ่ะเราพ่อแม่เราก็ทำเกษตรอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
แต่ทีนี้เราด้วยคนรุ่นใหม่เพราะว่าทางเศรษฐกิจมันทำให้เราต้องไปทำงานนอกหมู่บ้านก็คือไปรับจ้างหรือไปประกอบอาชีพอื่น แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ทิ้ง กับพืชเดิม
ก็ยัง
<laughs> ไม่ทิ้งกับพืชนะ
ก็คืออย่าลืมพืช
ก็ใช่ครับ ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นความยั่งยืนมันเป็นความสุขที่แท้จริงนะครับ ถ้าคนที่ยังคงทำงานรับจ้างหรืออยู่ในออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์ตรงเนี้ยผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนอาจจะโหยหาธรรมชาติที่เป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับคืออยู่ด้วยความยั่งยืนแล้วก็มั่นคงแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยก็ถือว่า ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าอาหารไม่ว่าอากาศไม่ว่าสภาพจิตใจหรือร่างกายตรงเนี้ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ
เห็นไหมธรรมชาติพี่ภูเห็นผีเสื้อไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวยมากอ่ะ
ครับ
นะมันทำให้พอเราเข้ามาก็ผ่อนคลาย
ครับ ตรงนี้จะมีเห็ดมีอะไรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเราจับกลุ่มกันก็คือทำเกษตรปลอดภัยเกษตรปลอดภัยในที่นี้หมายความว่าเกษตรที่ ปลอดภัยเราไม่มุ่งเน้นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเราจะทำเหมือนเป็นการแบ่งปันกันมากกว่า แบ่งปันหมายความว่าเหมือนเราแลกกันกินแลกกันใช้แลกกันแลกความรู้กันพวกนี้ยั่งยืนกว่าการที่จะพบปะกันโดยการซื้อขายกัน
ครับ
พวกนี้ผมว่าไม่ยั่งยืนและไม่มีมิตรแท้ด้วยแต่อย่างนี้เรารักกันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ
นั่นแหละคือความสุขพี่
ครับ
คือมีเพื่อนมีคนรู้จักกันมาพูดภาษาเดียวกัน
ครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ว่าปลูกไม้ผลแล้วก็ไม้ พวกผักพวกอะไรมีหลากหลายชนิดนะครับทั้งผักหวานผักที่ จริงๆถามว่าทำไมต้องปลูกเยอะ ก็เหมือนท่านในหลวงท่านบอกว่าอยากกินอะไรก็ปลูกไอ้นั้นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องปลูกเยอะก็คือ ถ้ามันเยอะเหลือเราค่อยขายประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราทำให้มันพอดีเราก็จะไม่จำเป็นต้องใช้เงินแต่ละบาทในแต่ละวันในแต่ละเดือนเราแทบไม่ต้องใช้เงินนะครับ บางคนเขาก็ถามว่าทำตรงเนี้ยมีรายได้จากตรงไหนแล้วอยู่ได้ยังไง จริงๆรายได้ของผมที่
กำลังถามพี่อยู่พอดีเลย
ใช่รายได้ของผมก็คือการที่เราไม่ได้จ่ายวันละ200หรือ300ต่อวันกับการที่เราต้องไปซื้อผักผลไม้ซื้อเงาะซื้อลำไยเขา
ครับพี่
นั่นคือรายได้ของผมเพราะผมไม่ต้อง
ลดรายจ่าย
ใช่ครับ ก็เท่ากับนั่นคือเป็นรายได้ของผมนะครับ แล้วอาหารที่เราทำเองคืออาหารที่ปลอดภัยเรารู้ที่มาด้วยว่าเราใส่อะไรลงไปเรา
มีความมั่นใจ
ใช่ครับผม
ลูกหลานเราครอบครัวเรากินก็มีความมั่นใจ
นะครับครับ ใช่ครับ แล้วก็สุขภาพจิต และการแบ่งปันตัวนี้เป็นยายุวัฒนะครับผม
อันนี้ข้าวอะไรพี่ภู
อันนี้ข้าวมะลิ105นะครับ
105โอ้โหงามมากพี่แล้วข้าวนี่105พี่ปลูกกี่ไร่พี่ตรงนี้
ครับผม ตรงนี้อยู่ทั้งหมดประมาณ4ไร่ครับ
4 ไร่
ครับอันนี้เป็นข้าวอินทรีย์นะครับเราไม่ใช้สารอะไรนะเราใช้แต่เฉพาะน้ำหมัก
ที่ดำอ่ะเป็นข้าวดำอ่ะพี่
อะไรครับ
มันเหมือนข้าวดำเลยหรือข้าวหวานพี่
ข้าวดำครับผม
ข้าวดำด้วยเป็นทำนาดำ
ครับ ครับทำนาดำครับ
พี่แต่เวลาดำพี่ดำไหวแค่รถดำหรือคนดำพี่
อันนี้นี่เรามีการจ้างกัน
อ๋อมีการจ้าง
ใช่ครับดำเองด้วยผสมกันเราจ้างคนงานมาแล้วก็เราก็ดำร่วมกับคนงาน
แต่นายซีพี่สวยมีเรื่องของนาข้าว
ใช่ครับ
แล้วก็มีไม้ประดับด้วย
ใช่ครับผม
ไอ้ตรงนี้ที่ทางเดินนี่ซ้ายขวาพี่ปลูกอะไรบ้างพี่
ตรงนี้ผมปลูกมีหลายชนิดอันนี้คือ มันเป็น ต้นไอ้นั่นน่ะ
ทองกวาว
ต้นทองกวาวหรือ
บ้านเราเรียกดอกจาน
ครับเป็นต้นดอกจานนะครับถามว่าปลูกเพื่ออะไรจริงๆเราทำเกษตรนี่ เราอยู่กับการทำเกษตรต้องอยู่ให้มีความสุขนะครับสุขกับธรรมชาติแล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้มีไม้ผลมีไม้ป่านะครับ
ครับ
เราไม่ใช่ทำเกษตร แบบทำให้เราเครียดเราทำให้มันมีความสุขอะไรที่เราอยากทำเราก็ทำนะครับ
เราอยากปลูกอะไรเราปลูก
ใช่ครับผม
ปลูกของกินอะไรเราปลูก
จะสังเกตว่าเราสามารถที่จะปลูก ผักหวานต้นผักหวานผมก็แซมมาเกือบทุกต้นนะครับ
อ๋อผักหวานแซมด้วย
ผักหวาน ใช่ครับผม
พี่พูดทำไมเอาล้อใส่ด้วยพี่เพราะอะไรอ่ะ
ตรงนี้ล้อเนี่ยเวลาเราตัดหญ้าเวลาเราทำความสะอาดมันจะได้รู้พิกัดของต้นไม้ที่เราวางนะครับ
อ๋อ
เราจะได้ไม่โดน
พี่เชื่อไหมผมไปมาเยอะผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ครับ
กันชน
ใช่ครับผมเวลาเราใช่
กันชนในเครื่องตัดหญ้า
ครับแล้วการดูแลก็จะง่ายนิดหนึ่งนะครับ
กระเด็น
ครับจะสังเกตดูนะใต้ต้นยอผมจะปลูกผักหวาน
อ๋อต้นยอปลูกหวานคู่กันเลย
ใช่ใช่ครับผม
พอเพียงไหมอย่างนี้
ครับ
มุมละ3 ต้น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกผักหวานแอบกับเกือบทุกต้นนะครับ
ครับ
ก็ต้นกล้วยเป็นตัวนำนะครับทำให้มันเกิดความชุ่มชื้นในดินนะครับ
เห็นที่ปลูกต้นยอเยอะพี่ชอบกินลูกยอเหรอพี่
ยอเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดแล้วในความคิดของผมหมายความว่าเป็นพี่เลี้ยงของผักหวาน นะครับ
ตามประสบการณ์พี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่พี่ปลูกใส่เนี่ยเลยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ผักหวานนี่คือเกาะต้นยอ
ครับผม ครับผม จริงๆยอก็มีส่วนเป็นสมุนไพรกินได้แล้วก็เป็นสมุนไพรเพราะว่าผมหมักเพื่อที่จะฉีดพ่นของต้นข้าวเขาใช้ต้นยอลูกยอนี่ด้วยนะครับ ครับในการ
เป็นความรู้ใหม่ของผมอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วทีนี้ในส่วนของพี่ปู ก่อนนั้นเนี่ยคืออาจจะไม่ได้เป็นลักษณะเป็นขุดอะไรพวกนี้ อยู่แล้วล่ะในขุดบ่อเมื่อกี้ที่พี่บอกเมื่อกี้ จุดเปลี่ยนอีกอย่างที่ทำไมถึงต้องมาลุกมาต้องมามีแหล่งน้ำจากนาปกติมาทำอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนพี่
จุดเปลี่ยนอยู่ที่ว่าผมเคยให้พ่อตามาทำนาตรงนี้นะครับปัญหาที่เจอก็คือเรื่องของความแห้งแล้งของการทำนาแต่ละฤดูกาลนะครับ
แห้งแล้ง
ใช่ครับ นาแห้งแล้งผลผลิตไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนฟ้ามันไม่ตกต้องตามฤดูกาลผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องน้ำ ถามว่าเราเสียพื้นที่เพื่อที่จะเก็บกักน้ำแล้วสิ่งที่ได้หมายความว่าได้อะไรมันได้มากกว่าการที่เราไม่ยอมเสียพื้นที่โดยการสมมติว่าเรามีนา9 ไร่แต่เราทำนาทั้งหมดโดยที่ไม่มีแหล่งน้ำไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำถามว่าปีหนึ่งบางปีมันแล้งเราอาจจะไม่ได้ข้าวเลยหรือได้ข้าวแค่ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ถึง 50% นะครับแต่ถ้าการมีสระน้ำหรือมีแหล่งน้ำที่เพียงพอเราสามารถได้ข้าวเต็มจำนวนทุกๆปีนะครับแล้วมันไม่ใช่ได้แค่ข้าวนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะได้เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นของดินหรือแหล่งน้ำที่เพียงพอนะครับเราสามารถ ปลูกสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ
ครับ โอ้ของพี่ที่สวยมากพี่ลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ถึงนู่นเลย
ครับ
ของพี่ภูถึงนู่นเลยพี่
ใช่ครับถึงนู่นนะครับอันนี้เราจะแบ่งโซนชัดเจนนะครับก็คือโซนไม้ผล
ครับ ตรงกลางนี่นา
ใช่ครับตัวการก็คือไม้หรือ เป็นพืชประจำปีหมายความถึงนาข้าวนะครับแล้วก็จะเป็นโซนของไม้ป่า
ครับ
ด้านบนเราจะมีสระเรามีสระล่างสระบนถามว่าทำไมต้องทำสระล่างสระบนจริงๆเพื่อให้ง่ายต่อการดึงน้ำมาใช้นะครับ
ให้น้ำมันสามารถกระจายได้ทั่วพื้นที่ของเราเอง
ใช่ครับ ครับ ถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือที่ผมเข้าใจที่เขาว่า ธนาคารใต้น้ำ ธนาคารใต้น้ำ ที่ผมเห็นก็คือเขาพยายามหาแหล่งน้ำที่หาจุดลงของน้ำเพื่อที่จะเก็บน้ำอยู่ใต้ดิน แต่ของผมมองว่าถ้าเกิดเราขุดสระ มันก็คือธนาคารเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดการที่จะเอาน้ำมาใช้ก็คือต้องเจาะบาดาลเหมือนที่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่น้ำใต้ดินเนี่ยน้อยหรือแห้งหรืออยู่น้อยที่สุดนะครับแต่ของผมสามารถที่จะดูดมาใช้โดยที่ระดับของน้ำเหลือ ต่ำจากพื้นดินประมาณ7 เมตร
โอ้
ในเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นเดือนที่น้ำใต้ดินจะแห้งหรือน้อย
นั่นหมายความว่าพี่ก็คือพ้นแล้งได้แล้วตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้ว
ใช่ครับ คือมวลน้ำที่อยู่ณตอนนี้มันจะมาออกันก็เหมือนธนาคารน้ำนั่นแหละครับ
ครับ
ที่เราสามารถขุดสระเพื่อเก็บกักน้ำ น้ำซึมไปไหนมันก็ซึมไปข้างล่างนะครับ
ครับ
และเวลาจะเอามาใช้ก็คือ ข้างล่างมันมีเต็มอยู่แล้วนะครับ
เห็นพี่ภูปลูกไม้ยืนต้นไม้ป่าด้วย
ครับอันนี้ก็มีต้นพยุงแล้วก็ ต้นไม้แดงต้นพยอม
พยอมด้วย
ใช่ครับ
ดินแถวนี้มันเป็นดินแบบไหนพี่มันคล้ายๆกัน
ดินถ้าพูดไปแล้วดินก็ไม่ค่อยดีนะครับมันดินร่วนปนทรายส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายเพราะตรงนี้มันเป็นคูน้ำก่อนมันเป็นทางน้ำเมื่อก่อนนะครับมันจะเป็นทรายมากกว่า ปนกรวดดินไม่ค่อยดีแต่พูดว่าดิน เราก็สามารถที่จะปรับปรุงได้
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะพี่ก็พอได้อยู่นะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการปลูกไม้ยืนต้นซ้ายขวาส่วนใหญ่เป็นพยุงนะพี่
ครับผม ครับผม
เห็นมีอันนี้ยางนาป่ะพี่ไม่ใช่
อันนี้ต้นไม้แดงนะครับ
นี่ไม้แดงนี่ไม้แดง
ครับอันนี้ต้นพยอม
พยอมอ๋อพยอม
ครับ ครับ
สวยนะพี่
ครับปีเดียวนะครับอันนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับโตไวมากครับ
บ่อที่เห็นนี่บ่อลึกกี่เมตรพี่
บ่อลึก1 เมตรนะครับ
กี่เมตรนะ
1 เมตรครับผม
เฮ้ยทำไม1 เมตรพี่
<laughs> ผมตั้งใจว่าจะเลี้ยงปลานะครับผมจะเลี้ยงปลาแล้วก็จะเลี้ยง
อ๋อ
นกกระทาหรือเลี้ยงไก่ในบ่อปลาตรงนั้นสร้างเป็นเกาะ
อ๋อ นั่นคือเป็น โครงการต่อไป
ใช่ครับผม
เมตรหนึ่ง
ครับ
แต่ว่า ซ้ายขวาพี่นี่ก็เห็นชัดว่าเริ่ม ออกดอกออกผล
ครับ
เห็นได้ภาพมาระดับหนึ่ง
ครับ
นี่ตามรอยพ่อพอเพียง
ครับ อันนี้เป็น แรงบันดาลใจเป็น แรงผลักดันตามของศาสตร์พระราชาที่เราทำเราก็ ทำตามท่านพระองค์ท่าน
พอนึกถึงท่านแล้วขนลุกทีเลยผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตั้งใจว่าเป็นบ่อปลาให้พี่ภู
ครับผม ก็คือเราจะเลี้ยงปลากินพืชแล้วก็จะเลี้ยงสัตว์เพราะว่า คือตั้งใจที่ว่าจะเลี้ยงไก่บนขอบสระหรือบนสระอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เพื่อกันเรื่องของหมา เรื่องของศัตรูของไก่หรือสัตว์เลี้ยงเรานะครับมันจะมีหมามีงู มีพวกนก
ครับ ครับพี่
และอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเลี้ยงด้านบนน่ะเวลามูลสัตว์ถ่ายออกมามันก็จะเป็นปุ๋ยแล้วข้างล่างก็จะเป็นปลามันก็จะพวกนี้จะเอื้อกันในเวลาเราจะเอาน้ำมาใช้ก็คือ น้ำที่มีคุณภาพน้ำที่มีธาตุอาหารนั่นแหละหรือมีปุ๋ยนั่นแหละครับ อันนี้จะปลูกคละกันนะครับมีไม้แดงมีต้นกล้วย มีต้นมะพร้าว มีต้นพยุง
พยุงกล้วย
ครับ ครับ
พี่พูดตอนนี้มีไปปล่อยปลาลงไหมบ้างอย่างพี่
อ๋อปีนี้ยังไม่ได้ปล่อยเลยครับ
ไม่ได้ปล่อยเลย
ครับอันนี้เพิ่งขุดปีที่แล้วจริงๆตรงเนี้ยเพิ่งทำปีที่แล้วนะครับ
คุณ
ดูต้นไม้ที่โตเร็วมากอันนี้ต้นพยอมครับ
สวยนะ กี่ปีพี่เนี่ย
ปีเดียวครับผมปีที่แล้ว
โอ้ปีเดียวพยอมนะครับ
ต้นพยอมครับ
พยอม พยุงนี่
อันนี้พยุง
กี่ปีพี่ประมาณปีได้ไหมนะ
อันนี้ปลูก ปีเดียวกันนะครับ
ปีเดียวกันอ๋อพี่ประมาณปี
ครับผม1 ปีครับอันนี้ก็ไม้แดง
ข้าวพี่สวยพี่
เป็นข้าวอินทรีย์นะครับจริงๆแล้วผมทำปอเทืองมา4 ปีแล้วครับ
อ๋อ4 ปี
ครับผม
พี่หว่านปอเทืองลงไปเลย
ใช่ครับผมแล้วก็ไถกบ
ไอ้กบ
ครับผม แต่ปีนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่หรอก
ถือว่าโอเคอยู่นะพี่
<laughs> ปีที่แล้วงามกว่านี้เยอะเลย
มันแรงทิ้งช่วง
<laughs> ใช่ใช่ครับ
แรงทิ้งช่วงเลย
<laughs> อากาศมันร้อนจัด
บ่อปลาตรงนี้พี่ภูกี่บ่อนะพี่3 บ่อ
3 บ่อ2 บ่อ3 บ่ออันนั้นเป็นบ่อใหญ่บ่อลึกอันนั้น
ไอ้ อันนี้คือท้ายสวนละ
ใช่ครับผม
พี่ภูตรงนี้ถนนวะพี่ตรงรั้วตรงนี้
ครับถนนครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะได้เดินเอามา
ถนนล้อมรอบหมดเลยครับ
ผมจะเอาโดรนมาบินตรงนู้นพี่
ครับ
พอดีว่าผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ครับ ถนนนี่ล้อมรอบหมดเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราปลูกเพื่ออะไรหนึ่งก็คือ ปลูกไม้ป่าได้อะไรหนึ่งก็คือมันเป็นไม้อายุยืนเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยใน
ในอนาคต
อนาคต แล้วป่าเหล่านี้ อย่างเช่นตัวนู้นแหละมันมีเห็ดขึ้นนะครับ
มีเหตุขึ้นแล้ว
ใช่ครับผมยางนามีเห็ดขึ้น
ตอบโจทย์ว่าปลูกป่าแล้วกินอะไร
ใช่ครับผม
พี่ภูตอนนี้ในส่วนของครอบครัวเองเนี่ยเขาเห็นด้วยในการทำลุกขึ้นมาทำ วิถีเกษตรแบบ
เมื่อก่อนนะทางภรรยาจะขัดแย้งนิดหนึ่งเพราะว่าด้วยความจำเป็นเรื่องของการต้องหาเงินส่งเสียลูกเรียนนะครับ
ครับ
แล้วเราทำเกษตรต้องยอมรับว่าทำเกษตรอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินโดยฉับพลันเหมือนการทำธุรกิจนะครับ
ครับ
มันอาจจะใส่แค่ว่าทำเกษตรเพื่อความยั่งยืน เพื่ออนาคตมากกว่า
เพื่ออนาคต
ท่านี้ใช่
ตอนนี้พี่ภูมีที่พี่ภูทำอยู่นั้นมันสร้างก่อให้เกิดรายได้อย่างพี่
หมายความว่าตรงสวนนี้ใช่ไหมครับ
ในตรงส่วนนี้
สวนตรงนี้ถ้าเป็นรายได้ที่ชัดเจนผมว่ายังบอกว่าไม่มีนะครับแต่ว่ารายได้ที่เราเห็นกำไรที่เราเห็นแต่ละวันหรือแต่ละครั้งที่เรามากำไรคือมันสุขใจ
สุขใจ
ใช่ครับผมแล้วก็ ผลไม้หรือว่าผักผลไม้อะไรที่มันมีตามฤดูกาลผักที่เราปลูกไม่เยอะอันนี้เราได้กินอันนี้คือกำไรนะครับเพราะเราไม่ต้องจ่ายเงิน
ข้าวพี่
วันละสอง ใช่ข้าวนี่ก็ได้กินตลอดปี
ได้กินตลอดปี
ใช่ครับแล้วเป็นข้าวอินทรีย์นะครับ
ครับ
หุงตอนเช้ากินได้ถึงตอนเย็นนะครับ
<laughs> ถ้ายังนิ่มอยู่เลย
ใช่ครับผม
ทีนี้ตรงนี้เราเป็นบ่อน้ำท้ายสวนพี่ภูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอันนี้บ่อนี่จะลึกมาก
บ่อนี้ลึกเนี่ยกี่เมตรที่ตรงนี้
ครับผม ขุดตอนแรกนะ6 เมตร
6 เมตรเลย
ครับผม
ตอนแรก6 เมตรแสดงว่ากดตอนที่2อีก
ไม่หมายความว่า6 เมตรแต่ตอนนี้มันจะตื้นอยู่ประมาณสัก5 เมตร ครับ ตัวนี้เรา
อันนี้ล้อมไว้คือกันวัวใช่ไหม
ใช่ครับผม
กัน
คืออันนี้ ตอนทำสวนแรกๆก็คือตรงนี้เป็นบ่อแหล่งน้ำใหญ่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ขุดบ่อเยอะแล้วก็ยังไม่มีบ่อบาดาลตรงนี้มันเป็นที่ตั้งสูงสุด เวลาเราสูบน้ำใช้ก็คือเอาจากที่สูงลงไปที่ต่ำมันทำให้การบริหารจัดการน้ำง่าย
ครับ
ก็เลยมันมี แรกๆก็คือตรงนี้แล้วก็อีกด้านล่างอันนั้นคือทำก่อนตรงกลางนี่เริ่มทำทีหลังเพราะว่าเริ่ม
ครับ
เริ่มชัดเจนในการทำเกษตรเราเริ่มเข้าใจว่าการทำเกษตรแล้วมันจะได้อะไรการปลูกป่าได้อะไรการทำเกษตรแบบปลอดภัยแล้วมันจะได้อะไร เพราะหนึ่งก็คือได้สุขภาพตอนนี้เราเมื่อก่อนนะผมชาครึ่งซี่นะครับ
ครับพี่
แต่หลังจากการทำเกษตรเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเราได้กินอาหารที่มันปลอดสาร แล้วก็ การได้มาทำอะไรโดยที่ไม่มีความเครียดแล้วอยู่กับธรรมชาติผมว่านี่แหละคือธรรมชาติบำบัด
อันนี้คือความสุขธรรมชาติแล้วก็สุขภาพดี
ตาม ใช่ใช่ครับผม ครับ
ถ้าจะให้สรุปในส่วนของ พี่ภูก็ เอาสิ่งที่ได้ก่อนถ้าเรามองย้อนว่าหนึ่งแหละคือความสุข
ครับ
ทางใจนะครับมีอาหารปลอดภัยรับประทานบริโภคในครอบครัว
ครับผม
นะครับแล้วก็สร้างความยั่งยืนในอนาคต
ใช่ครับ
นะ สำหรับครอบครัวด้วยนะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าสรุปภาพรวมใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่พี่ภูมีทั้งหมดกี่ไร่นะพี่ถ้ามองข้างบน
ทั้งหมด
ลงมา
ทั้งหมด9 ไร่ครับ
มี9 ไร่นะครับพี่ภูก็จะมีเรื่องของการขุดบ่อ
ครับ ครับผม
ตั้งแต่ท้ายสวนจนถึงต้นสวนฝั่งนู้นเลย
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็มีตรงระหว่างกลางด้วย
ครับผม
มีปลูกข้าวนะครับซ้ายขวานะครับก็คือสำหรับบริโภคในครัวเรือนนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็มีบ่อน้ำเก็บน้ำสำหรับใช้ทั้งปีตั้งแต่ท้ายบ่อจนถึงต้นบ่อ
ครับ ครับผม ครับ
ฝั่งนู้นต้นพื้นที่ฝั่งนู้นนะครับ
ครับผม
นั่นหมายความว่าถ้า มองเรื่องของความสมบูรณ์ของสวนนี้คือถือว่ามีความสมบูรณ์มาก นะครับก็คือคิดว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีเลยล่ะนะครับ เรื่องของประสบการณ์ในการปลูกพืชต่างๆด้วยต้นไม้นะครับไม้ยืนต้นนะครับมีการปลูกผัก
ครับ
มีไม้ผล
ครับผม
นะครับแล้วก็มีการเลี้ยงปลาบางส่วนด้วยที่อยู่ต้นบ่อฝั่งนู้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ภูมากนะครับได้ความรู้เยอะทีเดียว
ครับ
ยังไงไว้เคยเจอโอกาสหน้านะครับพี่
ครับครับยินดีนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับปุ่มจะอยู่ด้านขวามือสีแดงๆนะครับกดไปหนึ่งครั้ง จะมีกระดิ่งขึ้นนะครับให้กดกระดิ่งด้วยนะครับเมื่อผมอัพคลิปดีๆนะครับก็จะสามารถดูคลิปได้ทันทีครั้งนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ภู
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ